อุ้ยเมนูมีเยอะมาก มาร้านอาหารญี่ปุ่นก็ต้องกิน ซูชิ
ไหนแกบอกว่าจะพาฉันไปกินอาหารญี่ปุ่นไง
โอเค เดี๋ยวพาไปกิน
แกพูดไม่รู้เรื่องหรือฉันหูไม่ดีเนี่ย
ฉันหมายความว่าฉันจะพาแกไปกินที่ KIN Japanese Restaurant นี่แกฟังฉันพูดขนาดนี้แล้วแกยังไม่คินอีกเหรอ
ชิน
นกคินสวยมากเลย
นกบินค่ะ
ร้านที่ฉันพาแกไปนะ แกต้องอร่อยจนคินแน่นอน
ฟินฟ้าค่ะ
โอเค KIN Japanese Restaurant
ร้านอาหารญี่ปุ่นคิน สาขาสยามสแควร์นะคะ เปิดให้บริการมามากกว่า สิบห้า ปี ด้วยความชื่นชอบของทางผู้บริหารนะคะ ที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่น ก็เลยก่อตั้งร้านคิน ให้ลูกค้าได้ลิ้มลองในรสชาติของอาหารญี่ปุ่น สูตรอาหารทางเชฟก็จะรังสรรค์กับเชฟญี่ปุ่นนะคะ เป็นการร่วมมือเชฟไทยกับเชฟญี่ปุ่น มีทั้งรูปแบบทั้ง à la carte และ Buffet แล้วก็ส่วนของบุฟเฟ่ของเราก็จะมีราคาตั้งแต่ หกเก้าเก้า เจ็ดเก้าเก้า และ เก้าเก้าเก้า ที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย เมนู คัดสรรจากเชฟมืออาชีพ ค่ะ ก็ในส่วนของบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะเป็นเมนู signature ของเราก็จะเป็นซาซิมินะคะ แล้วก็เป็นมันปูค่ะ แล้วก็จะเป็นเนื้อย่างใบโฮบะ การคัดสรรวัตถุดิบนะคะ ของเราปลาแซลมอนของเราก็จะนำเข้าจากประเทศนอร์เวย์ ในส่วนของ à la carte ก็จะมีในส่วนของราเมงหมูชาชูนะคะ ที่ใช้เป็นหมูชูวีนะคะ แล้วก็จะเป็นซัพพลายเออร์ที่เราไว้วางใจ สินค้าของทาง ซี พี ได้คุณภาพนะคะ แล้วก็สดใหม่ มีการส่งให้กับทางร้านทุกวัน
สั่งเลยดีกว่า
มาอุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
เมนูมีเยอะมาก ถ้าคิดถึงญี่ปุ่นก็ต้องกินเลย ดูสิเมนู เอาเป็นมิโซะ
ไหม
butter ราเมงค่ะ คาราเกะค่ะ เอาเป็นโอยาโกะด้งค่ะพี่เท่านี้ก่อนละกันเนาะ
แค่
น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ ปิ้งปิ้งปิ้ง อย่างไก่คาราเกะเนี่ยมันคือไก่ทอดใช่ไหมแก แต่ด้านในอ่ะมันยังมีความนุ่มอยู่เลยอะแก และอย่างเมนูโอยาโกด้งเนี่ยเขาก็เลือกใช้ไก่สดอนามัยจากทาง ซี พี ไก่นุ่มๆ ไข่หอมๆ บวกกับข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆ แก ลองจินตนาการดิ มันจะฟินแค่ไหน และอย่างเมนู butter corn มิโซะราเมงชามนี้เนี่ยเขาก็เลือกใช้หมูอนามัยจากทาง ซี พี ที่มีความสดสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน มั่นใจได้ในคุณภาพแบบนี้เลย
ถ้าเพื่อนมาอีกคนนึงอ่ะจะพอเหรอ
ก็เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มไง
เฮ้ยนั่นมาพอดีเลย เฮ้ยทางนี้ทางนี้
เพื่อนสาวมาอย่างนี้ก็ต้อง
บุฟ
บุฟเฟ่ต์ มาร้านอาหารญี่ปุ่นก็ต้องกิน ซูชิ ว้าวสดมาก ซูชิเสร็จแล้วก็ต้องตามด้วยล่ะซาชิมินี่เลยจ้า
ไหนอันนี้
เอาเลยจ้าหยิบเลย
โอ้ยเลือกไม่ถูกอ่ะ
มาที่นี่นะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารญี่ปุ่นอะไรที่นี่เขาก็มีหมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซูชิซาชิมิหรือของดองอย่างกุ้งดองแซลมอนดองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีแซลมอนดองแซ่บๆหรือไม่ว่าจะเป็นพวกสลัดผักของทานเล่นสเต็กอะไรอย่างเงี้ยที่นี่เขามีหมดเลยแซ่บเวอร์
แกกินมาขนาดนี้แกลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมละ
คืออะไรอ่ะ
ลืมถ่ายรูปไง
หอย
มาทีหลังก็ต้องรู้จักหยิบกล้องมาถ่ายรูปนะรู้ไหม
อ่ะ
นี่คานิมิโซะมันปูย่าง บอกเลยว่าที่อื่นไม่ค่อยมีนะหาไม่ค่อยเจอแต่ที่เนี่ยเขามีแกเรามาลองชิมดูดีกว่า สลัดแซลมอน fresh มากปลาไหลซันโดอิจิ
อืม
อืมปลาไหลนุ่มมากเป็นปลาไหลญี่ปุ่นแซลมอนแซ่บ
ว้าเรื่อง
อุ้ยฉ่ำฉ่ำ
กินมาถึงตรงนี้เรารู้สึกเลยว่าแบบของเขาสดระดับพรีเมียมจริงๆอะแล้วนอกจากที่นี่เนี่ยอาหารจะรสชาติดีแล้วบริการเขาก็ดีมากๆสมแล้วก็ที่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับที่เปิดมายาวนานตั้งแต่สมัยฉันยังเป็นวัยรุ่นสยามอยู่เลยแก
ตอนนี้แกอายุเท่าไหร่หรอ
ไม่บอก อย่าเพิ่งอิ่มเพราะว่าอีกเมนูเนี่ยบอกเลยว่าพลาดไม่ได้
แกคิดว่าฉันจะอิ่มง่ายๆหรอ
แกคิดว่าฉันจะอิ่มง่ายๆหรอ
เอาเหรอแกฉันเข้าใจผิดไปใช่ไหม
ไอ้ด้าแกอันนี้ป้าที่บอก
ถูกต้องเมนูนี้เลยนี่ไก่ทอดชีสซี่ลาวา
โอ้ย ดูดิดูชีสดิ
แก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 
จะหยุดยืดกี่โมงอ่ะ
ว้าว หอมไก่ก็นุ่มมาก นอกจากบุฟเฟ่แล้วก็ยังมีเมนู à la carte ที่เรากินไป และเขาก็ยังมีนี่เลยจ้า เป็นชุดคินพรีเมียมอาหารญี่ปุ่น DIY แปด Step อิ่มอร่อยเลือกได้ตามใจคุณ ถ้านึกถึงอาหารญี่ปุ่นก็ต้องนึกถึง KIN Japanese Restaurant
คินสาขาสยามสแควร์นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ ลูกค้าสามารถเดินทางทางรถไฟฟ้า บี ที เอส ได้นะคะ สถานีสยามทางออกที่ หก นะคะ ก็จะเจอร้านคิน ร้านอาหารญี่ปุ่นของเราเปิดเป็นทั้งแบบบุฟเฟ่ต์และ à la carte แบบสไตล์ญี่ปุ่น มีมากกว่า หนึ่งร้อย เมนู โดยรังสรรค์จากเชฟมืออาชีพ โดยคอนเซปต์ที่ว่าคินคัดทุกคำเพื่อคุณ